พียงแต่เราสูญเสียทรัพย์สินสูญเสียงบประมาณแผ่นดินที่ต้องมาพัฒนาประเทศ มันยังสร้างวัฒนธรรม ใช้ว่าวัฒนธรรมเลวๆเกิดขึ้นในสังคมไทย สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ขออนุญาตมาพูดคุยกับพี่น้องแต่เช้าเลยนะฮะ หลังจากที่ช่วงสัก2วันที่ผ่านมา มีข่าวที่พี่น้องประชาชนไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นคือ พระราชกฤษฎีกา อภัยโทษให้กับนักโทษในเรือนจำ ซึ่งเป็นสิ่งที่กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมต้องรับผิดชอบ เพราะประชาชนไม่สบายใจกับการที่นักโทษทุจริตโกงชาติอย่างใหญ่หลวงอย่างเช่นคดีรับจำนำข้าว คดีนี้เป็นคดีที่ใหญ่มากนะ ใช้งบประมาณของชาติไปถึง 940,000 ล้าน สร้างความเสียหาย 536,000 ล้านบาท และกว่าจะดำเนินคดีได้กว่าจะหาพยานหลักฐานในการต่อสู้ใช้เวลาไม่น้อยกว่า 5 ปี หลังจากที่ศาลตัดสินไปแล้วปรากฏว่าคนที่ถูกศาลตัดสินจำคุก 48 ปีอย่างเสี่ยเปียง เพิ่งจำคุกไปได้ 4 ปีเศษๆตอนนี้เหลืออีกไม่เท่าไหร่ก็จะพูดง่ายๆคือแทบจะต้องออกจากคุก คุณบุญทรง 48 ปีก็เลยอีกไม่กี่ปีก็จะจบก็จะออกจากคุก คุณมนัส สร้อยพลอยอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ ถูกศาลจำคุก 40 ปีก็เหลืออีกไม่กี่ปีฮะ คุณภูมิสารผล 36 ปีก็เหลืออีกไม่กี่ปี แล้วผมเชื่อว่าปีหน้า ในวโรกาสพิเศษกรมราชทัณฑ์และกระทรวงยุติธรรมก็ต้องหาเหตุหาผลในการลดโทษอีก เท่ากับว่าไปมา ถูกตัดสินจำคุกคนละ 4-50 ปีจำคุกจริงๆประมาณ 5-6 ปีเท่านั้นเอง ถามว่ามันคุ้มกับประเทศหรือครับพี่น้องครับ นี่คือประเด็นสำคัญที่สังคมคาใจโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่ชื่อว่าสมศักดิ์เทพสุทิน ผมเรียนท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ตรงๆครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 วันนี้ประชาชนมีความรู้สึกไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ ประชาชนมีความรู้สึกหวาดระแวงฮะว่าเอ๊ะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยในอนาคต โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ท่านออกมาชี้แจงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักการปกติในการลดโทษเป็นการบริหารโทษ เป็นเรื่องของหลักนานาชาติ และยังมีการยกตัวอย่างเรื่องความผิดที่พ่อแม่ต้องให้อภัยลูกไม่มีใครทำร้ายจน คือพูดง่ายๆคือท่านพูดในหลักการที่อันนี้โอเคฮะ ถ้าเป็นคดีทั่วๆไปคดีลหุโทษคดีของประชาชนทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นคดีปล้นชิงทรัพย์วิ่งราวยายเก็บเห็ด คดีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคดีทั่วไปคดีฆ่าคนตายอย่างนี้มันพอฟังได้ ผมต้องเรียนท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์นะฮะสิ่งที่ท่านชี้แจงเมื่อวานนี้ถ้าเป็นหลักการทั่วๆไปของประชาชนทั่วๆไปคดีทั่วๆไปอันนี้เราฟังได้ แต่ถ้าคดีเฉพาะ หรือคดีพิเศษ เช่น อย่างคดียาเสพติดรายใหญ่เนี่ย หลักของกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมก็ชัดเจนว่าคดีเหล่านี้ ไม่มีการลดโทษให้ไม่มีการขออภัยโทษให้ อย่าลืมนะครับว่าการกำหนดกฎเกณฑ์ทุกอย่างเกิดจากกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมเสนอมาที่คณะรัฐมนตรีเพื่อออกเป็นพระราชกฤษฎีกาโปรดเกล้าให้เป็นการขอพระราชทานอภัยโทษ ดังนั้นกฎเกณฑ์อยู่ที่พวกท่านทั้งสิ้นในการกำหนด คำถามถามว่าการที่ท่าน ไม่ขออภัยโทษให้กับนักโทษยาเสพติดรายใหญ่ โอเคผมเชื่อว่าสังคมเข้าใจได้ เพราะนี่คือการสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อสังคม อย่างเงี้ยฟังขึ้น แต่สิ่งที่จะต้องท่านต้องตอบกลับมาว่า แล้วไอ้คดีโกงชาติล่ะ ที่สร้างความเสียหายของประเทศหลายแสนล้านกว่าจะต่อสู้กันมาใช้เวลาหลายปีกับคดียาเสพติดอันไหนสร้างความเสียหายต่อประเทศมากกว่ากัน ซึ่งผมถือว่ามันไม่ด้อยค่าไปกว่ากันเลยไอ้การโกงชาติกับการ ค้ายาเสพติดรายใหญ่ โดยเฉพาะการโกงชาติจากนักการเมือง ไม่เพียงแต่เราสูญเสียทรัพย์สินสูญเสียงบประมาณแผ่นดินที่ต้องมาพัฒนาประเทศ มันยังสร้างวัฒนธรรม ใช้ว่าวัฒนธรรมเลวๆเกิดขึ้นในสังคมไทย ไม่เพียงแต่นักการเมืองโกง ก็มาสร้างวัฒนธรรมการโกงให้กับระบบราชการและมาสร้างวัฒนธรรมการโกงเกิดขึ้นในสังคมไทย ดังนั้นสิ่งที่จะต้องถามไปยังรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินรวมทั้งรัฐบาลชุดนี้ว่า ท่านคิดว่าคุ้มหรือกับการที่ท่านจะปล่อยนักโทษโกงชาติออกมาอยู่ในคุกเพียงไม่กี่ปี และ พวกเราก็รับทราบนะครับว่ารัฐธรรมนูญชุดนี้เราพูดอยู่เสมอว่านี่คือรัฐธรรมนูญปราบโกง คำว่าปราบโกงก็หมายความว่าคดีโกงคดีทุจริตของนักการเมืองไม่มีอายุความ แม้แต่นักโทษหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศก็สามารถพิจารณาคดีลับหลัง แต่ทำไมท่านมาเปิดช่องโหว่ หลังจากที่ศาลมีคำพิพากษา เพราะการเปิดช่องโหว่เนี่ยเช่นเป็นการขออภัยโทษลดแบบ เซลล์กระหน่ำเซลล์ประเภทท่านลดโทษให้เหมือนกับท่านจะปิดคุกอ่ะ คือเหมือนกับปิดกิจการน่ะ ซึ่งผมว่าอย่างเงี้ยสังคมรับไม่ได้ เพราะอย่าลืมว่าการทุจริตการโกงชาติโกงแผ่นดินมันสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ความเสียหายเหล่านี้เนี่ย ผมว่ามันไม่แพ้หรือมากกว่าการค้ายาเสพติดของนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ สิ่งเหล่านี้ท่านสามารถกำหนดในกฤษฎีกาได้ โดยเฉพาะมาตรา 14 ท่านก็ยกเว้นไว้นี่ว่าคนกลุ่มไหนบ้างที่ไม่ให้มีการลดโทษ แต่ปรากฏว่า นักโทษโกงชาติโกงแผ่นดิน ท่านถือว่า ท่านพิจารณาเหมือนคดีปกติอย่างนี้ไม่ได้ประเทศชาติเสียหาย ผมถึงต้องมาคุยและมาพูดย้ำกับท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน สังคมไม่สบายใจสังคมคลางแคลงใจกับสิ่งที่ท่านได้ดำเนินการในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา และยิ่งท่านมาตอบชี้แจงยิ่งไปกันใหญ่นะ ย้ำนะฮะ คดีทั่วไปของประชาชนน่ะถ้าจะมาเทียบคดีสร้างความเสียหายต่อชาติอย่างใหญ่หลวงไม่ได้ มันต้องแยกกัน ดังนั้นต้องเรียกร้องนะฮะว่า คดีโกงชาติโกงแผ่นดินคดีทุจริตจากนักการเมืองเนี่ย ในต่อไปเนี่ยการขออภัยโทษมันไม่ควรจะให้เกิดขึ้น เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง อย่างนี้คุณโกงเป็นแสนล้านเนี่ยความเสียหายเป็นแสนล้านติดคุกแค่ไม่กี่ปีมันคุ้มค่ามาก ผมต้องอยากจะบอกกับ ทุกๆท่านเลยว่าการโกงชาติต้องไม่ให้อภัยโทษนะ การโกงชาติการขอลดโทษให้คนโกงชาติเท่ากับสนับสนุนการโกงฮะ วันนี้ก็เลย เรียนกับทุกๆท่านนะฮะแล้วผมมีความรู้สึกว่าพูดไปผมไม่รู้ว่าท่านสมศักดิ์จะคิดยังไงนะฮะ เพราะอย่างน้อยปีหน้า ท่านต้องเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นบทเรียนนะว่าสังคมคลางแคลงใจสังคมรับไม่ได้สังคมหวาดระแวงการที่ท่านทำแบบนี้ยิ่งเป็นการสนับสนุนการโกงชาติของนักการเมืองฮะ หลายคนถามนะหรือว่า ท่านเตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้เป็นเคสตัวอย่างเผื่อในอนาคตเผื่อจะมีพวกท่านเองหรือพรรคพวกติดคุกขึ้นมาจะได้อยู่ไม่กี่ปีก็ออกมา แล้วท้ายที่สุดนี้ ผมคงต้องฝากไปทางท่านนายกรัฐมนตรีฮะเพราะในเมื่อท่านก็มีแนวคิดหรือมีนโยบายในการปราบโกง ได้โปรดลงมาดูแลเรื่องเหล่านี้นะฮะเพราะว่าถ้าท่านปล่อยไปเรื่อยๆนับวันมันก็จะเซาะความเชื่อมั่น ความศรัทธาต่อตัวท่านนายกรัฐมนตรีฮะ และขอเรียกร้องดังๆอีกครั้งนะฮะว่า นักโทษโกงชาติโกงแผ่นดินฮะ ต้องจัดการ ให้มีความรุนแรงไม่น้อยกว่านักโทษค้ายาเสพติดรายใหญ่ นั่นคือพวกโกงชาติไม่ควรจะให้ขออภัยโทษนะ และต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการขอลดโทษให้พวกโกงชาติโกงแผ่นดินเท่ากับเป็นการสนับสนุนการโกงครับ วันนี้ขอมาพบปะพี่น้องสั้นๆเพียงแค่นี้นะฮะเพราะผมเชื่อว่าพี่น้องทุกท่านไม่สบายใจฮะ วันนี้โอเคครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ